ยินดีนะคะเรามาช่วยเหลือกันต่อนะคะท่านผู้ชมในช่วงของสถานีกฎหมายค่ะอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะบางท่านบอกว่าโอ้โหอยากจะได้เงินมาลงทุนเอาเงินมาทำภารกิจต่างๆแต่ปรากฏว่านะคะในการที่เราไปหาเงินมานะคะก็มีการมาหลอกลวงให้เซ็นเอกสารนะคะบอกว่าเป็นการกู้เงินแต่กลับเปลี่ยนจากการกู้เงินเป็นการซื้อรถยนต์โดยที่ผู้ที่ลงชื่อในสัญญาไม่รู้ตัวมาก่อนเลยนะคะกลับกลายเป็นหนี้กว่า แปดแสน บาทค่ะนี่เป็นความทุกข์นะคะที่เกิดขึ้นจากการไม่รู้ในข้อกฎหมายค่ะติดตามรายละเอียดในสกู๊ปเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อแม่ก็ใครฮื้อเปิ้นจ้วยแม่ที่ว่า แม่บ่ได้ไปเอาของเขาเนาะ เออแม่บ่ได้ไปเอาของเขาบ่ได้มีโทษมีตาสักอย่างมันแต่มันมีที่พิษที่เซ็นนั่นเนาะ เราต้องยอมรับว่าเขาได้เซ็นเนาะแต่เขาบ่ได้ไปเอารถเอาหลังของเขาออกมา แม่ก็เซ็น
เอกสารสัญญาเช่าซื้อรถยนต์แบบฟอร์มการชำระเงิน ตารางกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ รวมทั้งเอกสารเกี่ยวกับรถยนต์อื่นๆจากบริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่ง ได้ส่งมาให้โบเขียววงมาวัย ห้าสิบสาม ปี ชาวอำเภองาวจังหวัดลำปาง ซึ่งเธออ้างว่าไม่เคยได้ทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์แห่งนี้มาก่อน แต่ยอมรับว่าลายมือชื่อที่เซ็นตรงช่องผู้เช่าเป็นของตนเอง ซึ่งเธอเองก็รู้สึกตกใจที่กลายเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัว เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเซ็นเอกสารเพื่อนำไปขอกู้เงิน แต่ไม่ทราบว่าเป็นการเช่าซื้อรถยนต์
เรื่องเนาะ
ด้านจิรพรวงมาลูกสาวเล่าว่าเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีเพื่อนบ้านได้มาชักชวนบอกว่าจะหาแหล่งเงินกู้ที่ดอกเบี้ยไม่แพง สามารถกู้เงินถึง หนึ่งถึงสอง แสนบาท จากนั้นไม่นานเพื่อนบ้านก็ได้พาผู้ชายแปลกหน้ามาทำสัญญาที่บ้าน โดยบอกให้เซ็นชื่อในหนังสือไปก่อน และขณะนั้นทางครอบครัวต้องการใช้เงินด่วน จึงรีบเซ็นไปโดยไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไร ต่อมาเพื่อนบ้านคนเดิมแจ้งให้โบเขียวไปรับรถที่โชว์รูม ตนเองก็เริ่มแปลกใจ และเพิ่งทราบว่าการเซ็นเอกสารครั้งนั้น เป็นการเช่าซื้อรถ ซึ่งเธอเองก็ได้แจ้งกลับไปว่าไม่ต้องการรับรถและขอยกเลิกสัญญาเช่าซื้อ แต่ล่าสุดเธอกลับได้รับเอกสารใบแจ้งหนี้จากบริษัทดังกล่าว จึงได้ไปแจ้งความที่สผอ.ในพื้นที่ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แนะนำให้ไปดำเนินการทางแพ่ง เนื่องจากไม่เข้าข่ายคดีอาญา
ท่านผู้ชมคะเรื่องของสถานีกฎหมายตอนนี้ผู้ที่เดือดร้อนนะคะมาร่วมอยู่ในรายการกับเราสองคนแม่ลูกนะคะคุณแม่ก็คือคุณแม่บัวเขียววงมามาพร้อมกับลูกสาวคุณจีรพรวงมานะคะแล้วก็ในส่วนของทางอาจารย์เจษฎาอนุจารีกรรมการบริหารของสภาทนายความก็จะมาช่วยเหลือเราด้วยนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้า
ค่ะอาจารย์เจษฎาเดี๋ยวขออนุญาตถามสองแม่ลูกนี้นิดหนึ่งนะคะตัวแม่บัวเขียวเนี่ยแม่บัวเขียวอ่านหนังสือออกใช่ไหม
ครับ เชิญครับ
เจ้า
แล้วตอนที่เขามาให้เซ็นเนี่ยแม่บัวเขียวได้อ่านสัญญาไหม
ไม่ได้อ่านเลยเจ้าเพราะมันเป็นตัวนี้แม่ตากับจีดี
ทำไมทำไม
อันมันก็เลยปึ๊ดให้แม่เซ็นนี่แน่เซ็นตอนนี้ตอนนี้มันจี้ฮึเซ็นตอนนี้แม่ก็บ่อ่านสักคำว่าตัวนี้ตัวหนังสือมันหนาบ่ฮู้ว่า
อ๋อ อืม อืมอื
เซ็นนั้นอะหยังนี่แน่ก็ว่าบอกเขาว่าจะได้ก็เดียว
จะเอาเงินมาให้กู้นะเจ้าเปิ้นจะเอาเงินมาให้กู้ละ
จะเอาเงินของกู้แม่ก็ว่าเซ็น เซ็นกู้เงิน
จ้า
ที่เขาเซ็นไปเพราะว่าอี
เจ้า
น้องกับแม่นี่เป็นหนี้นอกระบบนักเจ้าน้องบ่มีเงินที่จะส่งรายวันเจ้าอยาก
เราก็เลยอยากกู้เงินไปโปะ
เจ้า
โปะโปะแล้วก็ใครส่งเป็นรายเดือน
อืม จะคนที่พามานี่เรารู้จักสนิทสักแค่ไหน
รู้จักเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเจ้า
โอ้เคยเห็นกันมา
เจ้า
แต่เกิดว่าอย่างนั้นเถอะคนในหมู่บ้านเดียวกันรู้จักกันนะ
เจ้า เจ้า
อ๋อแล้วพอหลังจากเกิดเรื่องนี้ไปถามเขาไหมว่า
เจ้า
พาใครมาหลอกเราเนี่ย
น้องก็ถามแล้วก็ปาไปโรงพักแล้วก็มันบอกว่าอีบ่ได้ปามา
เหรอ
เจ้า
มันได้ปลา
บ่ได้ปามาบ่ฮู้จักทั้งๆที่ว่าคนที่บ้านใกล้หันก็หันที่ปามา
ว่าตรงๆกันอย่างนั้นเลย
เจ้าว่าบ่บ่ฮู้เรื่องเด้อบ่ได้ปามาเขาสองคนแม่ลูกเนี่ยเอามาคนเดียว
โอ้โหท่านผู้ชมที่เคารพอาจารย์เจษฎาคะ
ครับ
ดิฉันสงสารจังเลยหนี้นอกระบบก็หนักพอแล้ว
เจ้า
มาเพิ่มหนี้ในระบบเข้าไปอีก อาจารย์จะแนะนำวิธีช่วยเหลือยังไงคะ
ครับคือถ้าที่ ฟังดูถ้าเป็นข้อที่จริงตามนี้เพราะบอกว่าเวลาให้เซ็นเนี่ยเขาก็เปิดเฉพาะช่องให้เซ็นอย่างเดียว
เจ้า
เจ้า
นะฮะเอกสารอะไรก็ไม่ได้เห็น
เจ้า
นะครับเพราะฉะนั้นในการทำสัญญาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเจตนาแท้จริงในการที่จะทำสัญญาเรื่องเช่าซื้อนะครับประเด็นมันมาอยู่ตรงที่ว่ามันมีกระบวนการเหมือนกับเป็นการหลอกลวง นะครับถ้าเป็นการหลอกลวงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการฉ้อโกงได้เพราะว่ารถก็ไม่ได้รับใช่ไหมครับมีคน
เจ้า
ค่ะ
ไปรับรถไปแทนเพราะนั้นมันก็อาจจะมีลักษณะของการฉ้อโกงนะฮะหรือประเด็นมันมีอยู่ตรงที่ว่าถ้ามันจะไปเกี่ยวข้องกับตัวบริษัทเช่าซื้อบริษัทรถยนต์อย่างไรบ้างนะฮะทีนี้เท่าที่ดูจากได้คุยกันรอบนอกก่อนแล้วนะครับดูจากรายได้ดูจากอะไรทั้งหลายแล้วเนี่ยเขาไม่น่าจะมีสิทธิ์ที่จะไปเช่าซื้ออะไรได้เลย
ค่ะ รายได้ไม่สูง
รายได้ไม่ถึงไม่น่าจะพอที่จะไปผ่อนค่าเช่ารถได้
อืมบริษัทรถไฟนั้นไม่น่าจะปล่อยให้ให้ได้
ถูกต้องครับ ครับแล้วก็มีการมีลักษณะของการปล่อยรถไปง่ายๆในลักษณะนั้นคงต้องมาดู
เขารู้กันหรือเปล่าคะอาจารย์
นี่ฮะเป็นประเด็นถ้าหากว่าเขารู้กันร่วมกันเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นคดีอาญาทั้งเกี่ยวเกี่ยวพันไปถึงกับผู้ให้เช่าซื้อนะครับหรือพนักงานของเขานะครับอันนี้ก็ยังไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอาจจะ
อืม อืม
ถึงพนักงานเขาก็ได้นะครับ
คราวนี้ถามแทนใจสองแม่ลูกอะนะคะอาจารย์คือหนึ่งต้องจ่ายเงินให้บริษัทรถไหมเนี่ยถ้าไม่จ่ายเขาจะมาแจ้งความจับไหม
เจ้า
ครับ
อ่า
มันก็อยากถาม
ครับตอนนี้จริงๆก็คือต้องไป ร้องทุกข์กับตำรวจนะครับให้ตำรวจทำการ สืบสวนสอบสวนและถ้าหากว่าไปถึงบริษัทได้เนี่ยมันก็มีการที่จะเลิกสัญญากับบริษัทเขาได้
ค่ะ
นะครับ
อืมไปถ้าไปร้องทุกข์กับตำรวจจะบอกตำรวจว่ายังไงฮะจะเป็นข้อหาอะไรกันเนี่ยแล้วแจ้งกับใครคะเนี่ย
ข้อหานี้ตำรวจเขาจะเป็นคนตั้งเองนะครับแต่ว่าข้อที่จริงเนี่ยเราจะต้องบอกเขาในเรื่องของวิธีการนะฮะ
อ๋อ
เจ้า
ต้องเล่าให้เขาฟังตั้งแต่ต้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรนะครับแล้วเขาก็จะทำหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ถึงใครก็ไปตั้งข้อหากับคนนั้นเข้าความผิดในลักษณะไหนตำรวจก็จะตั้งข้อหานั้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วระหว่างช่วงที่กำลังดำเนินการเนี่ยนะคะถ้าหากว่าบริษัทรถเข้ามาทวงหนี้ จะให้ตอบว่ายังไงคะอาจารย์
ก็ตอบว่ากำลังดำเนินคดีอยู่นะครับเพราะว่ารถก็ทางบริษัทขายรถแม้กระทั่งผู้ให้เช่าซื้อเขาก็ทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยรถเราก็ไม่ได้รับไป
เจ้า
นะครับ
เจ้า
แล้วประเด็นที่สองแม่ลูกจะดำเนินคดีนะคะคือแจ้งความมาเลิกคนที่พามาหลอกก็ดีหรือคนที่เข้าไปรับรถแทน
ครับ
อ่าสามารถทำอะไรได้บ้างไหมคะอาจารย์
ก็ร้องทุกข์ไปแล้วตำรวจสอบแล้วถึงใครปัญหาก็คือว่าคนรับรถเนี่ยตอนนี้เขายังไม่ทราบว่าเป็นใคร
ค่ะ
นะฮะถ้าทราบว่าเป็นใครก็คงจะตามตามตัวกันได้นะครับ
เจ้า
เจ้า
อืมค่ะเอาละจิรพร
เจ้า
สงสัยหรือไม่สบายใจตรงไหนอีกไหมอยากถามทางท่านอาจารย์เจษฎาจุดไหนอีกไหม
อยากถามว่า เนี่ยถ้าแล้วอย่างกับถ้าเราบ่จ่ายเปิ้นเลยอ่ะต้องกลัวอย่างเดียวคือ กลัวแม่จะติดคุกนะเจ้าเพราะว่าแม่เดียวนี่เป็นจื่อของแม่คนเดียวบ่มีคนค้ำทั้งๆที่เซ็นได้สองคนแม่ลูกเนี่ยเจ้าเซ็นตึงลุ่มตึงบนน่ะเพื่อ
อืมกลัวเขา อืม
เทียใบออกมาแหละตำรวจมันก็พอมีแต่จื่อแม่คนเดียวอ่ะ
อืม
ตีตีน้องเซ็นเนี่ยบ่มีอ่ะเจ้า
เอาเป็นไปได้ไงแล้วกระดาษเดียวกันหรือเปล่าคะ
เจ้า
กระดาษเดียวกันนะเจ้า
เซ็น ใบเดียวกันกูแผ่นเลยเจ้า
เอ๊ะแล้วเป็นไปได้ไหมที่ใบที่เขาไปยื่นจะเป็นคนปลอมลายเซ็น เราได้เห็นกระตาไหมนั่นใช่ลายเซ็นแม่เราจริงหรือเปล่า
มีใบเดียวเจ้าตีว่าเป็นใบลายเซ็นของแม่ เป็นปากกาที่แบบบ่บ่บ่ได้บ่ได้ถ่ายเอกสารเนี่ยนั่นเป็นลายเซ็นของแม่แต่แต่เลยอ่ะแต่น้องก็เซ็นกับแม่แม่เซ็นตั้งบนนะน้องเซ็นตั้งลุ่มเพราะเปิ้นชี้ให้เซ็นเซ็นเซ็น
ค่ะ แต่ทำไมเวลาเอามาให้เราดูไม่มีลายเซ็นเรา
เจ้าตำรวจเอามาให้พอบาใบสัญญาว่าอี
อาจารย์
เขียนคู่กัน
เนี่ย
น่าจะปลอมลายเซ็นหรือเปล่า
เนาะ
ว่าอี
แต่ออกมาเป็นใบคนเดียว
แม่นี่เป็นคนซื้อคนเดียวเด้อ
เป็นแม่คนเดียวเจ้า
เออมันก็มีวิธีการในเวลาการตรวจพิสูจน์นะครับเขาก็จะอาจจะส่งลายเซ็นไปตรวจพิสูจน์ที่กอง
เจ้า
ค่ะ
พิสูจน์หลักฐานว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่านั่นเดี๋ยวคงต้องมาดูกันอีกที
ค่ะ เอออาจารย์ครับเพื่อความสบายใจของสองแม่ลูกนะดิฉันเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าช่วงรอตำรวจดำเนินการอย่างนี้เนี่ยเราเข้าไปคุยกับบริษัทรถเลยได้ไหมว่าคุณกำลังแจ้งความอยู่เราไม่รู้จริงๆคุณไม่ต้องมาทวงเรานะคุณไม่ต้องพาตำรวจมาหาเรานะ
ครับ
<laughs> คุยได้ไหม
ตำรวจตำรวจในเรื่องคดีอาญาถ้าเป็นข้อจริงตามนี้เนี่ยนะครับคงคงไม่ถึงเราแต่ถ้าเราไปร่วมกับเขา
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไปหลอกบริษัทเพื่อเอารถไปขายถ้าอย่างนี้เนี่ยอาจจะมีคดีอาญานะครับเพราะนั้นในเรื่องคดีติดคุกเนี่ยถ้าตามอันนี้เนี่ยเท่าที่เล่ามาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไม่น่าจะจะถึงขั้นในเรื่องคดีอาญาที่จะไปถึงเราถ้าจะมีก็มีความรับผิดทางแพ่งนะครับว่าปัญหาก็คือว่าถ้าบริษัทหรือบริษัทเช่าซื้อลิสซิ่งเขาเนี่ยเขา
ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นคนสุจริตนะครับไม่ได้
เจ้า
ค่ะ
เกี่ยวข้องด้วยเนี่ยเขาก็อาจจะไล่เบี้ยเอาเงินตัวนี้ไปนะครับ
ค่ะ แสดงว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ทางบริษัทเขาจะพาตำรวจมาหาแม่ถึงบ้านเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้น
ครับ ก็ถ้าเป็นข้อเท็จจริงตามนี้นะครับ
ค่ะถ้าเป็นข้อเท็จจริงตามนี้
ครับแต่ว่าถ้าหากก็เป็นข้อเท็จจริงที่ก็เปลี่ยนมาว่าเป็นเรื่องของว่าแม่ไปร่วมกันที่จะหลอกเอารถเขาไปแล้วเอารถไปขายแล้วมาแบ่งกันเพราะตอนนี้เนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยมีหลายคนเขาก็ทำอย่างนี้
อืม
นะฮะเช่าซื้อจากรถยนต์มาแล้วก็เอารถไปขายเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการลักทรัพย์
ก็เขาก็ผิดร่วมกันไปอืม
ครับก็รับผิดกันไปแต่ถ้าดูจากอันนี้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทราบเรื่องมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ
เจ้า
เอาละเข้าใจ
แม่บ่ฮู้เรื่องซักอย่างเนาะ
จ้ะ
บ่ฮู้เลยว่าเขารถออก
อืม น่าเห็นใจจังเลย
เจ้า
แม่อยากจะฝากบอกถึงคนที่เอารถไปในชื่อเราว่ายังไงแม่
นั่นเนาะ บอกว่าจะได้นี่
แม่ชีพรอยากฝากบอกเขายังไง ที่ทำให้เรามานั่งสองคนออกทีวีทุกข์ใจอยู่ในขณะนี้
นั่นเหรอแม่ว่ามันเป็นไผที่ว่าไปเอารถ
อยากบอกว่า จะได้ดีนี่แบบเฮาบ่มีตังค์ที่จะเฮ้ออ่ะคนไหนเอาไปกะ เฮ้อมายอมหับเหียไอ้เนี่ย
เอามาคืนเถอะนะเราไม่ได้โกรธแค้นอะไรกันไม่เคยทำอะไรกันอย่ามาทำให้เราลำบากขนาดนี้เลย
จะเอามาคืนนะ เจ้า
เจ้า
นะคะเอาละแสดงว่าเดี๋ยวหลังจากนี้กลับไปที่ลำปางนะ
เจ้า
ไปแจ้งความนะคะไปแจ้งความอย่างที่อาจารย์เจตว่าเดี๋ยวอาจารย์เจตคะขออนุญาตขอเบอร์ทนายอาสาของสภาทนายความที่อยู่ประจำจังหวัดลำปางไว้ได้ไหมคะ
เอิญพรุ่งพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไป บรรยายที่ลำพูน
โอ้เหรอคะ
นะครับแล้วก็นัดกันนัดหมายกันไว้แล้วว่าให้ไปที่นู่นผมจะเชิญประธานจังหวัดที่ลำปางนะครับแล้วก็จะมานั่งคุยกันแล้วก็มอบหมายให้ให้ดำเนินการเรื่องนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้เยี่ยมเลยขอบคุณอาจารย์เจษฎาอย่างสูงสองคนสบายใจได้ไม่ต้องห่วงถ้าที่พูดมาเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยรับรองเราไม่ต้องไปรับผิดชอบ แปดแสนบาทแน่นอนนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือช่วงของสถานีกฎหมายใครมีปัญหาทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายเราพร้อมที่จะแก้ไขอาจารย์เจษฎาพร้อมอยู่แล้วนะคะวันนี้นะคะพวกเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
การทำหน้าที่สื่อมวลชนอย่างตรงไปตรงมาและก็เต็มที่นะครับแล้วก็เป็นที่มุ่งหวังของประชาชน ก็คงจะเป็นคำอวยพรนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในทีวีสาธารณะที่จะลงไปทำข่าวนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างเต็มที่ และก็ในช่วงของปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้พบถึงความเปลี่ยนแปลงของผมด้วย ซึ่งก็จะสามารถติดตามได้ในรายการทันข่าวเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ